ถ้าพูดถึงอาจารย์แม่ในตำนานคุณก้องคิดถึงใคร
ครับ ก็นึกถึงคุณครูภาษาไทยนะครับที่อาจารย์แม่ที่ทุกคนเขารู้ฉายาท่านอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะโลกออนไลน์ค่ะมีการพูดถึงท่านนะคะมีการโพสต์ภาพค่ะของรองศาสตราจารย์นะคะสุนีย์สินธุเดชะค่ะหรือว่าอาจารย์แม่ที่เรารู้จักกันเนี่ยค่ะผ่านแฟนเพจภาพเก่าในอดีตนะคะในโอกาสครบรอบวันเกิดของท่านอายุครบ 87 ปีค่ะ
ครับโดยท่านรองศาสตราจารย์สุนีสินธุเดชะฮะอดีตเคยเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยนะครับรัตนบัณฑิตครับอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตอดีตอาจารย์ประจำสาขาวิชาการสอนภาษาไทยภาควิชาและหลักสูตรและการสอนนะครับ
ค่ะ
คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับซึ่งคนส่วนใหญ่ต่างรู้จักในฐานะนักโต้วาทีชื่อดังและนักพูดประจำรายการทีวีวาทีครับ
โอ้ดิฉันนี่ FC เลยตอนนั้นเนี่ย
โดยมีสไตล์การพูดในแนวหยิกกัดและน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองครับโดยท่านอาจารย์แม่เนี่ยรองศาสตราจารย์นะครับสุนีสินธุเดชะนะครับเป็นครูสอนภาษาไทยในระดับตำนานฮะจากโฆษณาที่โด่งดังในยุคนั้นเราลองไปฟังเสียงกันครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ช่วยให้เหงือกกระชับแข็งแรง เหงือกดีฟันไม่เสียว ใช้อีโมฟอร์ม
ครับยังจำกันได้ไหมฮะ <laughs> ครับ
อีโมฟอร์มอุ้ยจำได้ตอนนั้นดังมากค่ะ
ดังมากดังมากอาจารย์แม่ดังมากครับ
โอ้ยเห็นอาจารย์แม่แบบนี้นะคะซึ่งโดยหลังจากที่ท่านเกษียณอายุราชการแล้วนะคะอาจารย์สุนีค่ะได้เข้ามารับตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะคะระหว่างปีพ.ศ.
ครับ
2547 ถึง 2554 ค่ะแล้วก็เป็นนายกสภามหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตตั้งแต่ปี 2555 ล่าสุดนะคะทางกลุ่มภาพเก่าในอดีตค่ะได้มีการพบภาพของอาจารย์แม่นะคะที่ท่านได้มีการฉลองวันเกิดในวัย 87 ปีกับครอบครัวที่อบอุ่นค่ะซึ่งท่านก็ยังสุขภาพแข็งแรงดีอยู่ค่ะคุณก้อง
ครับ ครับผม